ก็สวัสดีแฟนๆผมทุกคนนะครับ ก็เข้าสู่เกม Pokemon Omega Ruby นะครับ Randomizer Nuzlocke นะครับ เป็น part ที่ 41 นะฮะ เอาละก็ถึงเวลาแล้วสินะ หลังจากที่เราจัดการฟีบี้ไปได้ครับโปเกมอนผีนะครับ ไม่ดิผู้ใช้โปเกมอนผีนะครับ ผู้คุยกับผี แล้วก็เจอกับ เอ่อกิราติน่านะครับ ก็เป็นโปเกมอนผีนะครับโหไม่นึกว่าจะเจอผีกันนะเนี่ย แต่ช่างเถอะน้องอังก็ผ่านไปได้ครับ น่ากลัวตรงนี้แหละ เอาละงั้นเรามาลุยกันต่อครับสำหรับสี่จตุเทพคนต่อไปครับ เอาละงั้นเราก็โผล่มาโอ้โหอันนี้เป็นหิมะครับแต่ว่าโปเกมอนข้างหน้านะฮะก็จะเป็นผู้ใช้โปเกมอนน้ำแข็งนะฮะใช่ป่ะอ่าก็ใช่แหละมันหิมะตกขนาดนี้แล้วไม่ต้องพูดถึงก็รู้อยู่แล้วนะครับ เอาละนะ มีความมั่นใจขนาดไหนครับเกี่ยวกับการจะเจอกับสี่จตุเทพคนต่อไปครับเป็นน้ำแข็งด้วยนะครับถ้าเกิดแม่นน้ำแข็งทั้งทีมนี่คืองานเข้าของอสจิล้วนๆเลยนะครับอืมจริงๆแล้วเออ ควีนก็สู้ได้นะครับเพราะว่าเป็นหินนะฮะแต่ว่าไม่รู้ว่าน้ำแข็งเนี่ยมันจะพกน้ำมาด้วยหรือเปล่าตรงนี้ก็น่ากลัวอยู่เหมือนกันครับว่าไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะอ่ะเข้ามาข้างในครับ เอาละสี่จตุเทพครับมีมีเก้าอี้เหมือนกันนะแต่ให้ใครนั่งก็ไม่รู้เหมือนกัน คงไม่ใช่ผีหรอกมั้ง โอเคพร้อมหรือยังครับผมพร้อมแล้วครับเดี๋ยวนะเอ๊ยยังยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมผมจะผมขอดู speed กันนะว่าตัวไหนมันเร็วที่สุดครับ รู้สึกว่าผมบอกว่าบิ๊กบอสนี่เร็วสุดในทีมใช่ไหม อืม สองร้อยยี่สิบเอ็ด เดี๋ยวนะ เอ้าน้องเฟียเร็วสุดเหรอ speed น้องเฟียเร็วสุดครับโอเค สองร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะนี่ขนาดเลเวลต่ำกว่าบิ๊กบอสนั่นเนี่ย โอเค อ่ะงั้นลุยเลยครับผมคิดว่าถ้าเกิดผมพกน้องเฟียมาก่อนเนี่ยจะรอดในการใช้ Dark Void นะครับอ่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องแช่แข็งฉันชื่อก Glacia เป็นหนึ่งในสี่จตุเทพที่นี่ฉันเป็นหนึ่งที่ชื่นชอบใบห้าแฉกและเดินทางทั่วโฮเอ็นและชอบโปเกมอนท่าโจมตีท่าน้ำแข็งมาก เพราะว่าฉันเกลียดโปเกมอนมังกรอยากรู้ก็ลองได้รู้ไหมที่ผ่านมาฉันเจอแต่พวกขี้แพ้ที่เหมือนจะเก่งแต่ก็ไม่เก่งไม่ได้เรื่องเลยโดนแค่มูน้ำแข็งของฉันน่ะก็ร้องขอชีวิตกันเลยทีเดียว ได้ข่าวว่าพ่อหนุ่มจะเป็น Dragon Master สินะโชว์พลังให้ดูหน่อยสิมารับท่าน้ำแข็งของฉันดูว่าเธอจะมีคุณสมบัติพอหรือเปล่าที่จะเป็น Dragon Master เพราะการที่จะเป็น Dragon Master น่ะก็ต้องรับน้ำแข็งให้ได้ทุกสถานการณ์ ใช่ไหมล่ะพ่อหนุ่ม น่ามียิ้มอ่อนมียิ้มอ่อนยิ้มอ่อนเหรอมาน้ำแข็งจริงเปล่าอำผมเล่นหรือเปล่ามาครับสี่จตุเทพคนที่สามครับ Glacia ครับ เจอกับตัวอะไรมา อ่ะ เจอกับผีเหรอ คอเฟกิกัสนะครับ เป็นโปเกมอนท่าผีนะฮะ มี ability ซึ่งรู้สึกจะเป็นมัมมี่นะครับ มันจะเปลี่ยน ability เมื่อถ้าเกิดเราตีแบบประชิดนะครับ โอเค เราไม่มีนะฮะ งั้นเราก็ยิง Dark Pulse เลยครับ น้องเฟียครับยิง Dark Pulse ครับ ใส่ไปที่คอเฟกิกัสครับ เป็นไง ลบโอ้เลือดแดงแต่ไม่ตายครับ เขาใช้ท่า Sandstorm ครับ เรียกทรายมาทำไมอ่ะ เดี๋ยวนะ นายใช้น้ำแข็งไม่ใช่เหรอ แต่ว่าทรายมันกัดนายตายนะเว้ย เราไม่เข้าใจ <laughs> แล้วนายฆ่าตัวเองทิ้งเนี่ยนะ เอ้า ไปเฉยครับ ไปแบบมึนๆนะเนี่ย เดี๋ยวนะ เราจะพูดยังไงดีกับตัวนี้ อ่ะ มาดูครับตัวต่อไปตัวอะไรครับ อือหือเคียวเลมครับ เอาละ น้ำแข็งของจริงว่ะ แล้วมันเรียกทรายมาเพื่อเอาเคียวเลมออกมาเนี่ยนะ เดี๋ยวนะ เคียวเลมเหรอ เออ อย่างนี้ต้องเจอนี่หน่อย น้ำแข็งใช่ไหม ไม่กลัวเว้ย เพราะว่าเรามีโปเกมอนมังกรนะครับ แล้วก็น้ำอยู่หนึ่งตัวครับ ก็คือ ปาเกียนั่นเองใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวนะ มังกร ถ้าเกิดผมว่าผมรับมังกรได้นะสำหรับปาเกีย ปาเกียก็ถึกระดับหนึ่งนะ แถมเร็วด้วยนะครับ ผมมั่นใจว่าปาเกียน่าจะ speed สูงกว่า เคียวเลมนะละมั้งนะ อ่ะมาดูที่เลเวลกันครับ อ่ะปาเกียครับ เลเวลเจ็ดสิบหกนะครับ เจอกับเคียวเลมครับ อืมแปดสิบเอ็ดห่างให้ห้าเวลเอง เอ้ย ไม่ห้าเออห้าเวล อืมนี่มันแบล็กนี่ว่า ผสมร่างกับเซคอมนะครับ เป็นแบล็กคิวเลมนะครับ เอาละ มังกรน้ำแข็ง น้ำแข็งไม่กลัวอยู่แล้ว มังกรเนี่ยสิ ไฟฟ้าก็ไม่กลัวครับ มีมังกร resist เอาไว้อยู่ อ่ะ งั้นเราก็จะท่า Special เลยไหมครับ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเคียวเลมนายไม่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 อย่าอย่าระเบิดอย่างนี้เลยเหรอ ของแรงเลยนะเว้ย เฮ้ย แกระเบิดมังกรเล่นเนี่ยนะอ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย ไม่นะ ปาเกียไม่ไม่ปาเกีย เราอุตส่าห์เวลตั้งนานแล้วเนี่ย โอ้ ศพแรกไปแล้ว ไอ้เคียวเลมแม่งระเบิดตัวเองทิ้งครับแม่งลากปาเกียไปด้วย ใครบ้าวะแม่งเอา legendary มาระเบิดทิ้งเนี่ย วิธีไหนของแกฮะ Glacia โอ้ยเสียหายหลายแสนมากเลย มีท่านั้นอยู่แค่ตัวเดียวเองอะโอ้ no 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 โอ้นี่เอ็งเล่นอย่างนี้เลยเหรอ นี่เอ็งหาวิธีอื่นจัดการไม่ได้แล้วเหรอ นี่แกระเบิดเล่นเลยใช่ไหม รู้สึกเสียใจมาก ชีวิตต้องเดินต่อไปครับ มา อ่ะงั้นเราคงต้องส่งควีนออกมารับก่อนนะครับ มีทรายครับเพิ่ม Special Defense โอ้ เจอกับโทริโทดอนครับ โอ้งานช้างอีกแล้ว เจอน้ำแล้วน้ำแข็งนะฮะ เป็นดินอีก โอ้นี่มันชนะทางหมดเลยนะเนี่ย แต่ว่าอยู่ในทรายนะครับ เราเป็นโปเกมอนธาตุหินนะฮะ โปเกมอนธาตุหินที่เมื่ออยู่ในทรายก็จะมี Special Defense นะจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทั้งนี้เนี่ยเราไม่ต้องกลัวธาตุน้ำนะครับ ยกเว้นว่าเขาจะธาตุกายภาพมา เออ ยังไงก็ต้อง เอาวะ บวกก็บวกดูครับ Moonblast ไปครับ โอ้ ชิบหาย Origin Pulse ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวโทริโทรอนนายจะทาโหดไปไหนเนี่ย โอ้ยเกวนเกวนโอ้รถครึ่งหลอดครับ นี่ขนาดมีสายนะเนี่ย Moonblast ครับย้ายไปที่โทริโทรอน โอ้ไม่ทำไมมันโหดขนาดนี้เนี่ย มันไม่ลดเลยเหรอ เอ้ย มันโหดไปแล้วว่ะ มันใช้ Origin Pulse ได้ด้วยอ่ะ ยังไงดีอ่ะ อืม ต้องเป็นเจยังกี้แล้วอ่ะ เอาเจยังกี้มารับน้ำแล้วกันนะฮะ คงไม่มีท่าน้ำแข็งมาดักนะ อ่ะ เปลี่ยนควีนออกครับ แล้วก็ส่งเจยังกี้ลงมาครับ อืม ว่าไง Intimidate ไปครับ Origin Pulse ครับ โทริโทดอน หรือกาสโตดอนนั่นเอง รับได้ไหมครับเจ๊ เจ๊ อืม เจ๊รับได้ครับไว้อยู่แล้ว โอเคครับเจ๊ อ่ะ งั้นถึงเวลาพาทัวร์แล้วครับ บิน บินน้ำร่องดีกว่าไหม หรือเซนทบัตดี เออ งั้น จริงๆก็อยาก ก็อยากดู move นะ แต่ว่ากลัวน้ำแข็งว่ะ ใครแรง อะไร อะไรกว่ากันระหว่างไฟกับ Dragon Claw เท่าที่ดูแล้วเนี่ยไฟมันแรงกว่านะ แต่ว่าความแม่นยำ เอาเถอะ เรามั่นใจว่ามันโดนอยู่แล้วแหละ ไฟนี่แหละ ดีสุดแล้ว เอาเราใช้ท่าไฟแล้วกันนะฮะ อืม Origin Pulse ครับ ไม่โดนครับ อ่ะสายหมดแล้วเพื่อน มา เจ๊ครับ พุ่งลงไปเลย จัดการมันมันละ โอ้ ไม่ตายมันถึกจริงๆว่ะ โอ้ Origin Pulse ครับ นี่มันยัง มันไม่มีท่าอื่นแล้วเหรอแปลว่ามันไม่มีท่าน้ำแข็งนะฮะ โอเค ก็ถือว่า รับได้อยู่ โอ้ เพิ่มเลือดครับ โอ้ มันยิ่งถึกๆอยู่นะเนี่ย โอ้ กลับไปเลือดใหม่เลยอะแต่ต้องคลอไปครับ นี่นะ เป็นไง ลดประมาณเกือบครึ่งครับ เราต้องคลอซ้ำอีกทีนึงไหมล่ะฮะ เออ ต้องอีกทีนึงอะ อีกทีนึง เลือดแดงไม่ตายอีกแล้วโอ้ มันเหลือหน่อยนึง มันจะเหลือไว้ทำไมวะเนี่ย Origin Pulse นะครับ ใส่ไปที่ อย่าคลีนะ อย่าคลีนะ เออ ยืนได้ ยืนได้ อ่ะ เจ๊ครับเจ๊ เติมเลือดก่อนครับ อืม ด้วยพลังของ Hyper Potion ครับ เลือดเพิ่มไปอีกสองร้อย อืม โอ้ ดีนะมันไม่มีท่าน้ำแข็งอะ ถ้ามีนี่แย่เลยนะเนี่ย เอาฝั่งนู้นก็เพิ่มเลือดเหมือนกันครับ ตอนนี้ยาของฝั่งของสี่จตุรเทพกาเซียนครับหมดแล้วนะครับ เอาละเราก็ใช้เซนเทบัตไปเลยครับเผื่อมันจะติดชะงัก หวังชะงักอยู่เหมือนกัน เปอร์เซ็นต์มันมีอยู่ชะงักไหมชะงักเออมันต้องอย่างนี้ดิแล้วเราก็ Dragon Claw ไปครับ เออ นี่แน่ ลดอยู่ลดอยู่ไออ๋ออะไรอะไรยิงไม่โดนเว้ยอืม ไม่อีกทีนึงไม่ได้ครับโทริโทดอน เรียบร้อยครับโทริโทดอนครับ โอ้ย แม่งเอ้ย โอ้ยังไม่จบอย่างเนี้ยเจอกับโวโทรอสครับร่างไหนอะฟอร์มไหนอะ ไฟฟ้าแล้วก็บินครับ เอองั้นเปลี่ยนเป็น ยังไงดีวะเนี่ย งั้นบิ๊กบอสไม่ได้ Earthquake ก็ไม่โดนอ่ะงั้นต้องเปลี่ยนเป็นน้องเฟียครับอ่ะ น้องเฟียครับมาหน่อยครับเราต้องการ speed นะครับแล้วก็ Dark Void ไป มาน้องเฟีย ร่างไหนเอ่ย โอ้โห ร่าง Therian Form ครับ อืมเป็นร่างที่จะมีดูดไฟฟ้าครับเนี่ยแต่โอเคครับไม่ใช่ Prankster โอเค Dark Void ครับหลับไปซะ เออหลับไปแล้ว เอาละงานสบายละ อืม แล้วก็ Bad Dream โอเค เอาละ Dark Pulse ไปเลย ไม่นะอืมยังไม่ตื่นใช่ไหม โอเคหลับอย่างนี้หลับสบายไปเลยหลับให้ ตายตายไปเลย อืม Bad Dream อีกทีนึงครับ หลับให้ยาวๆนะหลับให้ยาวๆแล้วก็ยิง Dark Pulse ตอนหลับนี่แหละยิงไปเลยนี่นะ โอเคครับเรียบร้อยครับสำหรับ โวโทรอยครับ Therian Form ครับ โอเคตัวต่อไปครับเป็นลิซาดอนครับเอาละงานง่ายแล้วมา ส่งงั้นส่งอะไรดีวะส่งควีนดีป่าวะมันจะมีท่าอะไรไหม ก็เสียวๆเนี่ยอ่ะส่งควีนแล้วกันครับมา ไม่มีทางเลือกอื่นนะครับควีนครับ มา เจอไฟบินอย่างนี้ครับต้องเป็นหน้าที่ควีนอยู่แล้วครับ ลิซาดอนครับ ไม่น่ามี Mega นะ เพราะว่ารู้สึกว่ามันจะบังคับตอนที่เราสู้รอบสองอ่ะจะมี Mega อยู่อ่ะเพิ่มเลยกับควีนครับ มาดู move กันครับว่าลิซาดอนนะครับมี move ท่าอะไรบ้างนะฮะผมไม่มีเหล็กหรอกนะ Giga Drain ครับโอ้โหลิซาดอนมี Giga Drain โอเคไม่เข้าไม่เข้าเอาละ ใช้ได้เลยครับ Giga Drain อีกรอบหนึ่งเหรอไม่คิดมั้งโอเคไม่คิดไม่คิด Diamond Storm ยิงไปเลยไม่อืมเน้นๆเรียบร้อยครับคูณสี่ครับลิซาดอนครับ โอเคครับหมดแล้วครับสำหรับสี่จตุเทพคนที่สามนะครับ Glacia นะฮะ เฮ้ย เราสูญเสียปาเกียร์ไปนะฮะเพราะว่าแม่งส่งอ๋อได้ Safeguard มาครับไม่เอานะไม่เอาคือมันส่ง คิวเลมลงมานะฮะมันระเบิดเล่นน่ะ ระเบิดแม่งโคตรแรงนะแล้วแบบปาเกียร์รับไม่ไหวอ่ะ เออใครจะไปรู้ว่าแม่งจะระเบิดอ่ะคือผมไม่นึกว่ามันจะใช้ท่า normal ด้วยซ้ำนะขอบอกไว้ก่อนเลยมันเป็นเรื่องที่แบบ มันไม่สามารถคาดเดาได้เลยว่าจะเจอกับท่าอะไรบ้างอ่ะผมก็เล่นพยายามจะ save ตัวเองมากที่สุดแล้ว พ่อหนุ่มและโปเกมอนทำได้ให้ฉันเห็นแล้วว่าเธอน่ะเหมาะสมที่จะเป็น Dragon Master มีจิตวิญญาณที่ร้อนแรงถึงฉันจะแพ้แต่ไม่เป็นไร เก็บโปเกมอนมังกรของเธอได้ด้วยสุดยอดด้วยนิวเคลียร์ล้างโลกของเคียวเลมเป็นยังไงล่ะแหม ฉันเกลียดโปเกมอนมังกรก็ต้องระเบิดมังกร แถมได้ศพมังกรด้วย ศิลปะคือการระเบิด เออ เอาแต่งให้มันเป็นเรื่องๆไปเลย <laughs> โอเค เอาละขอให้โชคดี ยิ้มอ่อนๆ ยิ้มอ่อนๆ ผมละเกียด ผมละเกียดไอ้การยิ้มอ่อนๆตอนมันเริ่มเกมจริงๆเลย มันยิ้มอ่อนแบบเหมือนแบบ <laughs> เตรียมตัวไว้เลยนะ โอเคครับ งั้นเราเข้าไปที่กระเป๋านะครับ แล้วก็ใช้เพิ่ม พี พี ก่อนเลยครับ ก็คือใช้เลปป้าเบอร์รี่นะครับ เพื่อเพิ่ม พี พี นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่าเราต้องใช้ Dark Void ค่อนข้างบ่อยนะฮะ เพื่อเอามา หยุดยั้ง การ การโดน sweep ทั้งทีมนะครับ โอเค ก็เพิ่ม Dark Void ไปนะครับ แล้วก็เพิ่มเลือดให้กับเด็กๆในทีมด้วยนะครับ โอเค พูดจริงว่าผมเสียใจ ผมเสียใจจริงๆ คือมันมันน่าจะไปได้ไกลกว่านี้ คือผมไม่คิดว่าปาเกียจะไปก่อนอ่ะ มันควรจะเป็นตัวอื่นด้วยซ้ำ เพราะว่าปาเกียมันมีท่าค่อนข้างครบเครื่องนะครับ มีท่าน้ำท่ามังกรที่แรง มีท่าต่อสู้ด้วยนะครับ Aura Sphere ด้วยนะครับเนี่ย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ การต่อสู้ของสี่จตุรเทพคนที่สามนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ก็ สร้างความประทับใจให้กับสากองกองแช่งได้เยอะเหมือนกันนะฮะ แล้วคนที่ชื่นชอบการระเบิดนะครับ Explosion นะฮะ โอเคครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ไว้อาลัยให้กับป๋าเกียร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ที่ช่วยกันถึงจนถึงทุกวันนี้นะครับ ส่วนตัวเลขทางด้านซ้ายนะครับ ผมยังไม่ปรับเป็นเลขสี่นะครับ อยากให้เขาอยู่ในทีมต่อไป แม้ว่าจะเป็นวิญญาณก็ตามนะครับ ยังคิดในแง่ดีครับ ขอให้ป๋าเกียร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ หวังว่าการระเบิดในครั้งนี้ การพลีชีพครั้งนี้จะไม่สูญเปล่า เอาละก็ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ครับ สี่จตุเทพคนสุดท้ายครับ สวัสดีครับ